ป๊าป๊าป๊าเดียวป๊าป๊าป๊าอืมอะไรนะป๊าป๊าอะไรนะใครวะอะไรนะพูดใหม่ดิไหนป๊าป๊าก่อนใหม่ป๊าป๊าบไหนป๊าป๊าดิป๊าป๊าอีทีอีทีอีทีเดียวทีเดียวพอละ Ach chị đi, phút. Papa đi? Phút đâu? Papa? <coughs> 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 papa, <Papá galeo>. yeah. <coughs> papa. Papa? Ui ui papa, papa có hi yeah. papa, hi hi đi, đâu? สอนมันเรียดดิปปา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 ป้าปาปาป้าป้ปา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 ป้าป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 ้ป้าปาป้ปาปาป้าปาปาป้ปาป้าป้าปาป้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 ้าปป้าปา้้าป้าป้ bà ba, đi, Vui. ờ, đều hai bà, hai liêu hai, bà này, bà ba có liêu, người bà ba, bà ừm, tí chèp bà ba, ừm, bà ba,